วันนี้ลองเอาไมโครโฟนไว้ตรงนี้มันสูงไปไหมเนาะ
นะ <laughs>
คิดว่า
ต้องทำไงคลาย
ใช่ค่ะหนูกะความสูงปูเดาๆว่ามันจะประมาณ
นะครับ นี่ใช่ไหม
ค่ะได้เยอะค่ะ
ไมโครโฟนนะ โน้มเอาบุญเด้อเราให้บุญเยอะๆใช้บ่อยๆใช้บ่อยมากๆใช้บ่อยกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วบุญจะสนับสนุนเรา และทุกคนนั่นแหละ อาการวันนี้เป็นไงเลาะ ไปเขี่ยใบไม้เขี่ยใบแห้งเขี่ย กิ่งไม้เล็กไม้น้อยใส่ ต้นไม้ใส่เง่าไม้เพราะจะไม่ใช้สารเคมีเลย แต่มันก็แปลงเป็นเคมีของมันนั่นแหละแต่มันจะแปลงได้พอดีไม่ใช่ไป ตูมใส่เต็มๆเอา ถือพระรัตนตรัยให้ถูกเด้อจะได้ปลอดภัยกัน เอาละเตือนง่ายๆแค่นี้ เรียนให้เข้าใจอ่านพระไตรปิฎกให้เยอะ พอละอบุญเด้อหนุ่ม
มีคนส่งคำถามครับปู่
ว่า
คุณพีระตันติวงศ์สถาพร กราบเรียนอาจารย์ครับกราบเรียนถามอาจารย์ครับผมได้ย้ายออกจากบ้านที่มีพระพุทธรูปออกมาอยู่อีกหลังที่ไม่มีแต่บ้านอยู่ในบริเวณรั้วเดียวกัน
ไม่เกี่ยว
จะติดขัดเรื่องการโอนบุญไม่ออกไหมครับยินดีในบุญครับ
ไม่ เราไม่ยินดีกับมันอยู่แล้ว แม้จะนั่งทับมันอยู่หรือนอนเฝ้ามันอยู่ก็ไม่ได้ขัดขวางเรา แต่ถ้าจะขัดขวางเราคือเราไปเกรงใจนั่นแหละ เท่านั้นเองง่ายๆบุญเด้อหนุ่ม ไปแล้วไปไหนเนี่ยไปเก้าอี้นี่ เก้าอี้ ทำไมเรียกมันว่าเก้าอี้มันมีอันเดียวอ่ะ มันมีอี้เดียวนะเนี่ย บ้านหนูเรียกอะไรลูก
เก้าอี้ค่ะ
มันมีอันเดียว เรียกไม่ถูก